สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาน่าสนใจที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะ คือทุกวันนี้เวลาเราทำธุรกรรมออนไลน์ ส่วนใหญ่ก็ต้องผ่านธนาคารหรือสถาบันการเงินใช่ไหมคะ
ครับผม ซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ ทั้งเรื่องค่าธรรมเนียม หรือบางทีเกิดปัญหาก็ยุ่งยากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ และที่สำคัญเลยคือ เราต้องให้ความไว้วางใจกับตัวกลางเหล่านั้นด้วย
ถูกต้องครับ
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากเอกสารที่เสนอแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เป็นระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งตรงถึงกันได้เลยแบบ peer to peer
ครับ
โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวกลางที่น่าเชื่อถือที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ คือเป้าหมายหลักๆ ของเขาเลยก็คือ อยากจะสร้างระบบที่ใช้การพิสูจน์ด้วยวิทยาการเข้ารหัสลับ หรือ cryptography นะครับ ที่มันตรวจสอบได้จริงๆ
อ๋อค่ะ
เอามาใช้แทนความจำเป็นที่ต้องไปไว้วางใจใครสักคนหรือสถาบันนะครับ เพื่อให้คนสองคนทำธุรกรรมกันได้โดยตรงเลย
ฟังดูดีเลยนะคะ ลดความซับซ้อนไปได้เยอะ
ครับผม แต่ว่ามันก็มีความท้าทายใหญ่ที่ต้องแก้เหมือนกันครับ คือปัญหาการใช้จ่ายซ้ำซ้อนหรือ double spending
Double spending.
ครับ คือถ้าไม่มีหน่วยงานกลางมาคอยคุมเนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเงินดิจิตอลก้อนเดียวกันเนี่ย มันจะไม่ถูกส่งต่อไปให้หลาย ๆ คนพร้อมกัน แบบว่าใช้ซ้ำอะครับ
อืประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แล้วเอกสารนี้เขามีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไงคะ เห็นพูดถึงเครือข่าย peer to peer
ใช่ครับ หลักการก็คือเขาใช้ตัวเครือข่าย peer-to-peer นี่แหละครับ ให้ทุกคนในเครือข่ายมาช่วยกันตรวจสอบ แล้วก็บันทึกประวัติธุรกรรมทั้งหมดเลย
ให้ทุกคนช่วยกัน
ครับ โดยอาศัยกลไกที่เรียกว่า หลักฐานการทำงาน หรือที่เรารู้จักกันว่า proof of work เพื่อให้เกิดความเห็นพ้องต้องกัน ว่าธุรกรรมไหนเกิดขึ้นจริง อันไหนไม่จริง
Proof of work เหรอคะ มันทำงานยังไงคะเนี่ย
ลองนึกภาพเหมือนเป็นการแข่งขันแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนนะครับ โดยใช้พลังประมวลผลของคอมพิวเตอร์หรือ CPU power แข่งกัน ไปใส่ไว้
แล้วเขาจะได้อะไรจากการแก้โจทย์คะ
อ๋อ คนที่แก้ได้ก็จะได้รับรางวัลตอบแทนครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดกันอีกที
ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้ระบบนี้ปลอดภัยล่ะคะ ถ้าแค่สร้างบล็อกต่อๆกันไป
จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ คือแต่ละบล็อกใหม่ที่สร้างขึ้นเนี่ย มันจะมีการอ้างอิงถึงข้อมูลสรุป หรือค่า hash ของบล็อกก่อนหน้ามันด้วย
อ้างอิงถึงบล็อกก่อนหน้า
ใช่ครับ มันเลยทำให้บล็อกทั้งหมดเนี่ยเชื่อมต่อกันเป็นห่วงโซ่ หรือที่เราเรียกว่า chain กลายเป็นบล็อกเชน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนโซ่ที่คล้องกันไปเรื่อย
ถูกต้องครับ ทีนี้การจะย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลในบล็อกเก่าๆเนี่ย มันเลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ๆ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าการจะแก้บล็อกเก่าได้เนี่ย มันต้องแก้โจทย์ proof of work ของบล็อกนั้นใหม่ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันต้องแก้โจทย์ของทุกบล็อกที่ตามหลังบล็อกนั้นมาทั้งหมดด้วย ซึ่งต้องใช้พลังประมวลผลมหาศาล แบบว่าแพงมากๆครับ
โห ฟังดูซับซ้อน แต่ก็ปลอดภัยดีนะคะ
ใช่ครับ แล้วทีนี้คำถามคือ แล้วจะตัดสินได้ยังไงว่า ประวัติธุรกรรมชุดไหน หรือโซ่ไหนเป็นโซ่ที่ถูกต้อง ใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ ถ้ามีคนพยายามสร้างโซ่ปลอมล่ะ
ระบบเขาใช้พลังประมวลผลเป็นตัวตัดสินครับ คล้ายๆกับ one CPU one vote คือเสียงในระบบจะขึ้นอยู่กับพลังประมวลผลจริง ๆ ที่ลงไป
หมายความว่ายังไงคะ one CPU one vote?
ก็คือโซ่บล็อกเชนเส้นที่ยาวที่สุดนะครับ ที่หมายถึงว่ามีการใช้พลังงานในการสร้าง หรือ proof of work สะสมอยู่มากที่สุด จะถือว่าเป็นโซ่ที่ถูกต้อง
อ๋อ คือยิ่งยาวยิ่งน่าเชื่อถือ
ประมาณนั้นครับ ตราบใดที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่ในเครือข่าย หรือวัดด้วยพลัง CPU ส่วนใหญ่ เป็นผู้ใช้ที่ซื่อสัตย์ทำตามกฎ โซ่ของพวกเขาก็จะยาวเร็วที่สุด แล้วก็จะชนะความพยายามของผู้ที่ไม่หวังดีได้เสมอครับ
พอเข้าใจหลักการแล้วค่ะว่าใช้พลังประมวลผลสร้างความน่าเชื่อถือแทนตัวกลาง งั้นภาพรวมจริง ๆ ตอนเครือข่ายทำงานมันเป็นขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ครับ ขั้นตอนก็คือเริ่มจาก 1. มีคนประกาศธุรกรรมใหม่ๆ เข้าไปในเครือข่าย
ค่ะ
2. โหนดหรือคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องในเครือข่ายก็จะรวบรวมธุรกรรมใหม่ๆ พวกนี้ไว้
ค่ะ
3. จากนั้นทุกคนก็เริ่มใช้พลังประมวลผลของตัวเอง แข่งกันหา proof of work เพื่อสร้างบล็อกใหม่
แข่งกันหาคำตอบ
ใช่ครับ 4. พอมีใครหาเจอ ก็ประกาศบล็อกที่ตัวเองสร้างได้ พร้อมกับคำตอบ proof of work ให้คนอื่นรู้
ค่ะ
5. คนอื่นๆ ในเครือข่ายก็จะตรวจสอบบล็อกนั้น ว่าธุรกรรมข้างในถูกต้องไหม ไม่มีการใช้จ่ายซ้ำซ้อนนะ ถ้าถูกต้องก็ยอมรับบล็อกนั้น
ตรวจสอบความถูกต้องก่อนยอมรับ
ครับผม และ 6. ทุกคนก็จะเริ่มทำงานสร้างบล็อกถัดไป โดยเอาบล็อกล่าสุดที่เพิ่งยอมรับเนี่ยมาเป็นฐานในการสร้างต่อ โดยจะเลือกต่อจากโซ่ที่ยาวที่สุดเสมอครับ
วนเป็นลูปไปเรื่อย ๆ แบบนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ เป็นวงจรไปเรื่อย ๆ เลย
แล้วอะไรเป็นแรงจูงใจให้คนยอมเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ เปลืองไฟ ใช้ทรัพยากร เพื่อมาช่วยประมวลผลในเครือข่ายนี้ล่ะคะ ดูไม่น่าจะมีใครอยากทำฟรี ๆ นะคะ
คำถามดีครับ แรงจูงใจมี 2 ส่วนหลักๆ ครับ อย่างแรกเลยคือ รางวัลจากการสร้างบล็อก
รางวัล
ครับ คือธุรกรรมแรกสุดในแต่ละบล็อกที่สร้างขึ้นมาเนี่ย จะเป็นการสร้างเหรียญดิจิทัลสกุลนั้นๆ ขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็มอบให้กับคนที่สร้างบล็อกนั้นสำเร็จ
อ๋อ เหมือนขุดทองแต่ใช้คอมพิวเตอร์ขุดแทน
ประมาณนั้นเลยครับ คล้ายๆกันเป็นการสร้างเหรียญใหม่เข้าสู่ระบบ
น่าสนใจค่ะ แล้วอีกอย่างคืออะไรคะ
อย่างที่ 2 คือ ค่าธรรมเนียมธุรกรรมครับ คือผู้ส่งธุรกรรมเนี่ยอาจจะแนบค่าธรรมเนียมเล็ก ๆ น้อย ๆ มากับธุรกรรมของตัวเอง เพื่อจูงใจให้คนสร้างบล็อก หรือนักขุดเนี่ยเลือกเอาธุรกรรมของเขาไปใส่ในบล็อกเร็วขึ้น
อ๋อ เหมือนให้ทิปเพื่อความรวดเร็ว
ใช่ครับ ซึ่งแรงจูงใจทั้งสองอย่างนี้สำคัญมาก ๆ นะครับ เพราะมันทำให้การที่คนจะทำตามกฎกติกาของระบบ แล้วก็ช่วยรักษาระบบให้มันเดินต่อไปได้อย่างซื่อสัตย์เนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่าการพยายามจะโกงระบบ
เพราะถ้าโกงระบบพังเหรียญที่ตัวเองมีก็ไม่มีค่า
ถูกต้องครับ การทำตามกฎให้ผลกำไรมากกว่าในระยะยาว
เข้าใจเรื่องแรงจูงใจแล้วค่ะ แต่มีอีกประเด็นที่สงสัยค่ะ ถ้าทุกธุรกรรมมันถูกบันทึกแบบสาธารณะ เปิดเผยหมดเลย แล้วความเป็นส่วนตัวมันจะอยู่ที่ไหนคะ
ครับ ถึงแม้ธุรกรรมจะเปิดเผย แต่มันก็ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ผ่านการใช้สิ่งที่เรียกว่ากุญแจสาธารณะ Public Keys
กุญแจสาธารณะ
ครับ มันเหมือนเป็นที่อยู่ดิจิตอลนะครับ แต่ว่าที่อยู่พวกนี้มันไม่ได้ผูกกับชื่อจริง ๆ ของใครโดยตรง
อ๋อ
คนทั่วไปก็จะเห็นแค่ว่ามีเงินจำนวนเท่านี้ส่งจากที่อยู่ A ไปยังที่อยู่ B แต่จะไม่รู้ว่านายกหรือนางสาวขอเป็นเจ้าของที่อยู่ A หรือ B
ทุกครั้งที่รับส่งเงิน
ประมาณนั้นครับ มันจะทำให้การเชื่อมโยงธุรกรรมต่างๆ เข้ากับเจ้าของคนเดียวกันทำได้ยากขึ้นไปอีก แม้ว่าบางที ธุรกรรมที่มันมีการรวมเงินจากหลาย ๆ ที่อยู่เข้ามาใช้ในครั้งเดียวเนี่ย ก็อาจจะพอทำให้คนเดาได้บ้าง ว่าที่อยู่เหล่านั้นน่าจะเป็นของคนคนเดียวกัน
ก็ยังพอมีวิธีตามรอยได้บ้าง แต่ก็ยากขึ้นเยอะ
ครับผม
แล้วในแง่ความปลอดภัยจากการโจมตีล่ะคะ ถ้ามีคนที่มีพลังประมวลผลเยอะๆ อยากจะมาโจมตีระบบสร้างข้อมูลปลอมล่ะคะ มั่นใจได้แค่ไหน
ครับ เอกสารอธิบายเรื่องนี้โดยใช้หลักความน่าจะเป็นเข้ามาช่วยครับ เขาเปรียบเทียบว่าผู้โจมตีที่พยายามจะสร้างประวัติปลอมหรือโซ่ปลอมขึ้นมาแข่งเนี่ย ก็เหมือนกับนักพนันที่เงินทุนน้อยกว่าเมื่อเทียบกับทั้งบ่อนรวมกัน
ค่ะ
โอกาสที่เขาจะสร้างโซ่ปลอมให้ยาวทัน หรือแซงหน้าโซ่หลักที่คนส่วนใหญ่ที่ซื่อสัตย์ช่วยกันสร้างอยู่เนี่ย มันจะลดลงอย่างรวดเร็วแบบทวีคูณเลย ทุกครั้งที่มีบล็อกใหม่ๆ ต่อท้ายเข้ามาในโซ่หลัก
หมายความว่ายิ่งเวลาผ่านไป มีบล็อกใหม่ๆ มายืนยันต่อท้ายธุรกรรมเรามากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งปลอดภัยขึ้น
ถูกต้องครับ พูดง่ายๆคือยิ่งเรารอนาน ให้มีบล็อกใหม่ๆ มายืนยันต่อท้ายธุรกรรมของเราไปเรื่อยๆ และหลายบล็อก โอกาสที่ธุรกรรมนั้นจะถูกยกเลิกหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ ก็จะน้อยลงจนแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปด้วยว่า เอกสารนี้เสนอมิติใหม่ของการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เลยนะคะ คือไม่ต้องพึ่งพาความไว้วางใจในตัวกลางอีกต่อไป
ครับ
แต่ใช้เครือข่ายแบบ peer-to-peer กับกลไก proof of work ที่ใช้พลังประมวลผลมาเป็นหลักประกันแทน เพื่อสร้างความเห็นพ้องต้องกันทำให้ได้ระบบที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็ทนทานสูงมากๆ
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากครับ และผมอาจจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนให้ลองคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่เทคโนโลยีมันกำลังทำให้เราต้องพึ่งพาตัวกลางน้อยลงเรื่อยๆ ในหลาย ๆ ด้านเลยเนี่ย แนวคิดพื้นฐานเรื่องความไว้วางใจที่มันพิสูจน์ได้ด้วยคณิตศาสตร์ ด้วยรหัสวิทยาแบบเนี้ย แทนที่จะเป็นชื่อเสียงหรือสถาบันแบบเดิมๆ มันจะสามารถนำไปปรับใช้ หรือว่าไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบปฏิสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ทางสังคมในมิติอื่น ๆ นอกเหนือไปจากเรื่องการเงินที่เราคุยกันวันนี้ ได้ยังไงอีกบ้างนะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆครับ